Ant Talon Tour จังหวัดสระบุรีนับว่าเป็นจังหวัดที่มีชื่อว่าเป็นหนึ่งในเมืองแห่งน้ำตก ถนนหมายเลข สองสองสองสี่ อำเภอมวกเหล็กเป็นถนนสายน้ำตก ที่มีน้ำตกที่สวยงามมากมาย คลิปนี้จะพาท่านไปชม สาม น้ำตกที่มีชื่อ ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีบรรยากาศที่ประทับใจแตกต่างกันไป คือน้ำตกเจ็ดสาวน้อย น้ำตกชัยปิติ และน้ำตกดงพญาเย็นค่ะ การเดินทางนะคะ วิ่งจากกรุงเทพไปบนถนนมิตรภาพ ก่อนถึงตัวอำเภอมวกเหล็ก ซ้ายมือจะเป็นเส้นทาง สองสองสองสี่ ซึ่งเป็นเส้นทางสายน้ำตก มีน้ำตกให้เราแวะเที่ยวมากมายหลายแห่งเลยค่ะ มาชมความงามและความสนุกของแต่ละน้ำตกด้วยกันเลยค่ะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีการจัดระเบียบและการอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี น้ำตกมีเจ็ดชั้นงดงามมากค่ะ ค่ารถยนต์ สามสิบ บาท รถจักรยานยนต์ ยี่สิบ บาท เปิดบริการเวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ
พอมาถึงแล้วเราก็ต้องมาซื้อบัตรที่จุดบริการนักท่องเที่ยวตรงนี้นะคะ ตั๋วคนละ สามสิบ บาทผู้สูงอายุเข้าฟรีค่ะ
ประวัติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยได้ชื่อมาจากหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของน้ำตก ชื่อว่าบ้านสาวน้อย เมื่อครั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้ามาปลูกป่าสำรวจพบน้ำตก กระทั่งต่อมาได้เปลี่ยนเป็นน้ำตกเจ็ดสาวน้อย เนื่องจากมีน้ำตกเจ็ดชั้น
จุดตรงนี้นะคะจะเป็นแผนผังของน้ำตกค่ะ ที่หนึ่ง น้ำตกชั้นที่สอง น้ำตกชั้นที่สาม น้ำตกชั้นที่สี่ น้ำตกชั้นที่ห้า น้ำตกชั้นที่หก น้ำตกชั้นที่เจ็ด แล้วก็ข้ามไปอีกหน่อยจะเป็นน้ำตกสิริภพนะคะ แล้วก็น้ำตก เกาะสีชังค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดชั้น จึงได้ชื่อว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมความงามของแต่ละชั้นกันค่ะ น้ำตกชั้นที่หนึ่งก้านเหลือง ตรงนี้เป็นชั้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีสะพานข้ามไปฝั่งตรงข้ามด้วยค่ะ สะพานข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อที่จะไปพักผ่อนกันฝั่งนู้นนะคะ มีที่นั่งพักบริเวณขอบน้ำตกด้วยนะคะ จากกรุงเทพมาน้ำตกเจ็ดสาวน้อยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลนะคะ ดูสิคะ ไหลตรงมาทิศหนึ่ง เลี้ยวมาทิศหนึ่ง มาประจบกันอยู่ตรงกลางสวยงามมากเลยค่ะ ทางอุทยานทำได้ดีมากเลยค่ะ มีทางสโลปลงเพื่อที่จะให้ผู้พิการหรือผู้สูงอายุที่นั่งวีลแชร์ลงมาได้ค่ะ
น้ำตกชั้นที่สองจำปีสิรินธรค่ะ น้ำตกตรงนี้ก็สวยมากๆเลยค่ะ น้ำตกชั้นที่สามลำพูป่าค่ะ แต่ละถิ่นแต่ละที่ก็จะเรียกแตกต่างกันไป ลำพูป่านี้ทางภาคใต้ใช้เรียกกัน สวยงามทุกชั้นเลย เพลินอารมณ์มากค่ะ น้ำตกชั้นที่สี่ยางนา น้ำตกแต่ละชั้นน่าจะชื่อตามต้นไม้ที่ขึ้นตามจุดนั้นๆค่ะ สสวยอีกแล้ว สดชื่นจังเลย ริมน้ำตกมีทางเดินป่าด้วยนะคะ ได้หลากหลายอารมณ์มากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับพันธุ์ปลาในลำน้ำมวกเหล็กนะคะ จุดอันตรายน้ำลึกห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดเลยนะคะ จุดนี้ เป็นข้อมูลป่าชายตลิ่งริมน้ำตกค่ะ
ชั้นที่ห้ามากแฟน
ชื่อน่ารักค่ะ ข้อมูลบอกว่าไม้มะแฟนใช้ทำเสาบ้านและเครื่องเรือนค่ะ ชั้นที่หก ชั้นที่เจ็ด ป้ายบอกน้ำลึกห้ามลงเล่นน้ำค่ะ
ได้เดินป่าด้วยสนุกดีค่ะ ที่หกมาฟอ
เดินป่าไปชมน้ำตกไปสุดยอดชอบมากเลยค่ะ
ชั้นที่เจ็ดมะเดื่ออุทุมพร สวยทุกชั้นเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ น้ำตกก็สวย ธรรมชาติก็งดงาม ได้เดินป่าด้วย แนว adventure ไม่ควรพลาด มีห้องน้ำสะอาดให้บริการด้วยนะคะ
ที่ลานจอดรถมีร้านอาหารไทยคอยบริการนักท่องเที่ยว มีทั้งอาหารตามสั่ง ไก่ย่าง ข้าวเหนียว ส้มตำ ปลาเผาค่ะ มีร้านขายอุปกรณ์เล่นน้ำ เสื้อผ้าสำหรับเล่นน้ำและขนมต่างๆค่ะ ออกจากอุทยานแห่งชาติเจ็ดสาวน้อย เราก็จะไปต่อที่น้ำตกชัยปิติ และน้ำตกดงพญาเย็น ซึ่งอยู่ห่างจากน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอีกไม่ไกลค่ะ น้ำตกชัยปิติเป็นน้ำตกที่น่าเที่ยวอีกที่หนึ่งค่ะ ห้อมล้อมไปด้วยขุนเขา
ที่น้ำตกชัยปิติเนี่ยนะคะ เป็นของเอกชน ค่ารถเข้า สามสิบ บาท แล้วก็ค่าเที่ยวชมคนละ สิบ บาท มีอาหารให้นั่งสั่งทานด้วยค่ะ
คู่กัดรักกันหน่อยรักกันหน่อย
มีที่นั่งให้สั่งอาหารด้วยนะคะ ถ้าสั่งอาหารนั่งฟรีค่ะ ถ้านั่งไม่สั่งอาหารนั้นต้องเสียค่าบริการค่ะ นี่นะคะจะเป็นน้ำตกชัยปิติค่ะ ที่เห็นก็คือจะมีอยู่สองชั้นค่ะ ค่อนข้างสวยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ
โอ้สวยไม่แพ้น้ำตกเจ็ดสาวน้อยเลยค่ะ สวยมาก
น้ำเย็นเย็น น้ำเย็นมากค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีที่นั่งถ่ายรูปค่ะ ไม่ใช่สองชั้นแล้วนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลย น่าจะมาจากน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ท่านใดที่ชอบบรรยากาศเงียบๆที่นี่ก็เหมาะอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งทานอาหารค่ะ แต่ถ้าไม่สั่งอาหารก็จะมีค่าบริการค่ะ
มีเพิงน่ารักน่ารักนั่งกันชิลๆด้วยค่ะ ห้อมล้อมด้วยภูเขาบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ น้ำตกชัยปิติแล้วเราก็ไปต่อที่น้ำตกดงพญาเย็นค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ น้ำตกดงพญาเย็นไม่เสียค่าเข้านะคะ สระน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ที่มีผู้คนนิยมมาเล่นน้ำ มีน้ำตกที่ไม่เชี่ยวกราดและโอบล้อมด้วยแมกไม้เขียวขจี เล่นน้ำกับปลา กินข้าวริมน้ำตก สดชื่นคลายร้อนสุดๆ อยู่ห่างจากน้ำตกเจ็ดสาวน้อยประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร
ที่นี่น้ำตกดงพญาเย็นนะคะ มีที่นั่งให้ทานอาหารด้วยค่ะ มีสะพานข้ามไปฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะ
ริมน้ำตกก็จะมีที่นั่งทานอาหารบรรยากาศดูดีมากเลยค่ะ เป็นน้ำตกที่สวยงามอีกที่หนึ่งในบริเวณนี้ค่ะ ถ่ายรูปกลางน้ำตกกันค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ <laughs>